วันนี้เราเล่นซ่อนแอบในคฤหาสน์ร้าง โดยแบ่งเป็น2ทีม มาดูกันว่าทีมไหนจะหาผมเจอเร็วที่สุด ทีมนั้นจะเป็นทีมที่ชนะ
มีเสียง
ก่อนเราเริ่มอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง My Mate Nate และทุกช่องเลยนะครับป่ะเราต้องเข้าไปมี 10 นาทีในการหาที่แอบแล้วก็ต้องแอบคนเดียวในความมืดเลยขณะที่พวกเขาหาป่ะ อาจจะแอบตรงนี้ได้ต้องเช็คดู ไม่เอาดีกว่ามันมีไฟมันมีตะปูมันก็น่ากลัวไม่อยากเจ็บ ที่สองที่ผมคิดคือในสระว่ายน้ำติดมุมนี้แต่ว่ายุงเยอะ <laughs> ผมไม่อยากโดนยุงกัดเราเข้าไปในบ้านดีกว่าไปต่อ
ผมกับเพียวนะเป็นการที่เล่นซ่อนแอบคู่กันก็ชนะตลอด
แชมป์ตลอด
แชมป์ตลอดในการที่จะชนะแก๊ง3คนนั้นก็น่าจะไปเร็วกว่าเขานิดหนึ่งแล้วก็เคลียร์ทุกห้อง
ข้างล่าง
ใช่แล้วก็
ขึ้นข้างบน
มา
ห้องนี้น่าสนใจมากแต่มันมีกระจกถ้าเพราะว่ามันมองตัวเองในกระจกตอนมืดแบบนี้มันโคตรน่ากลัวเราไม่เอาห้องนี้ดีกว่าผมว่าต้องขึ้นไปชั้น2แล้วก็หามุมหนึ่งที่แอบแล้วก็นั่นเอาไว้แบบมืดๆอย่างเดียวก็พอปะ
เว้ยทีมเราเว้ยคิดว่านี่จะอยู่ห้องไหน
เช็คห้องน้ำก่อนห้องน้ำข้างล่าง
แต่ผมมาคิดว่าเนอยู่ข้างบนแต่ผมอยากลองเช็คข้างล่างตรงสระน้ำกับตรงห้องน้ำที่บอลบอก
หรือว่าดูแค่2ห้องแล้วขึ้นเลย
ใช่ดูให้สองห้อง
เราดูแค่
ข้องใจอยู่แค่2ที่
ใช่ใช่
มันคือ
โอเค
สระน้ำกับห้องน้ำถ้าเกิดไม่เจอ2ที่นี้อยู่ข้างบนเราหาข้างบน
ใช่
ต้องชนะครับ
ผมจะแอบในห้องนี้ชั้น2ห้องที่ลึกที่สุดแล้วจะแอบในมุมนี้เพราะว่าถ้าใครมาผมอาจจะแอบในประตูได้ นี่แหละห้องนี้แหละเพราะถ้าใครเข้าห้องนี้ผมก็หลบตรงนี้ แล้วถ้าเขาออกห้องแล้วก็อ้อมมาผมก็หลบตรงนี้ ผมเดินแค่2ก้าวแล้วมันจะเงียบโอเคผมจะอยู่นี้แต่ว่าแต่กล้องอยู่ไม่ได้ไม่งั้นพวกเขาก็เห็นฉะนั้นผมจะถ่ายหน้าตัวเองกับ GoPro ถ้ามันมืดมองไม่เห็นอะไรขอโทษล่วงหน้านะเพราะ ไม่อยากให้ใครรู้ว่าผมแอบโอเคอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับป่ะแล้วก็ขอให้ทีมนั้นหาเร็วๆนี่น่ากลัวจริงป่ะ พร้อมแล้ว เริ่ม
ได้เวลาแล้วแต่เราไม่ต้องรีบเร่งมากเพราะว่าเศษแก้วเศษอะไรมันเยอะแต่เรา
ต้องปลอดภัย
ปลอดภัยด้วยไป
พอเข้ามาแล้วได้ยินเสียงโคตรน่ากลัว
ดู
ไปดูหลังเคาน์เตอร์
หลังเคาน์เตอร์ด้วยเคาน์เตอร์ด้วยเคาน์เตอร์
เอ๊ะ แน่
เจอปะ
ไม่มี
สระน้ำก่อนสระน้ำก่อนสระน้ำก่อน
อีกข้อดีคือตรงห้องนี้ผมเห็นหน้าต่างถ้าเขาว่าพวกเขาไปแถวสระน้ำหรือที่อื่นผมจะเห็นเขาได้เลย นี่แหละเขาอยู่สระว่ายน้ำเขาอยู่สระว่ายน้ำ
เฮ้ยนึกว่าใช่ เป็นปูนเป็นปูน
ขอบนู้นมีไหมขอบนู้นมีไหม
ไม่น่ามีนะ โอเคเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวไปห้องน้ำต่อนะเพราะว่าสระน้ำเราไม่เจอใครเลยไปต่อพี่ น่ากลัว
อุ้ย เฮ้ยเขาไปเช็คดิมีซอกหรือไหม
เช็ดโอ้ ว้าว ตกใจ
เอ็ม
เช็ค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 
เฮ้ยเอ็ม เข้าไปดูดิ เป็นซอกเช็คอยู่นี่ ไม่มี
ไม่มีครับ
เฮ้ย
กระจกกระจก
โอ้
กระจกกระจก
กระจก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 
ตกใจหมดเลย ดูกระจกร้านใหญ่มาก
ไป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 
น่าอยู่ข้างบนแหละ
เขาขึ้นมาข้างบนแล้วขึ้นมาข้างบน
เดี๋ยวเราจะไปดูห้องขวากันตรงระเบียง อุ้ยหลังซอกนี่ปะเลือกไปข้างนอกปะวะ
ส่องไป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 
ไม่มีว่ะไม่มี
เร็วเร็วเร็ว
ระวังตะปูระวังตะปู ห้องลึกวะ เนี่ยพี่ช้าง
มันมีซอกเยอะเอาเข้าไปดิ
ไม่มีแต่กระเบื้อง
เวรครับอยู่ไหนวะ
ลุ้นมากเลย
คือตอนนี้ผมหาเนทไม่เจอนะ
มัน
ไปดูฝั่ง
ต้องอยู่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นยังไม่หา
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว พวกเขาไกลมากเลยนะครับแอบลุ้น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 
ห้องนี้ไหม
เจอไหม
ห้องสุดท้ายสุดท้ายนู้นเปล่าบอลลงไปดูดิ
พวกเขามาแล้วพวกเขามาแล้ว แอบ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 
น่ากลัว
เออ
ไม่มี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 
ลงหลังคานี้บอล
มีมึงไปห้องนู้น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 เร็วเร็วเร็ว
ตอนนี้เหลือห้องสุดท้ายแล้วถ้าไม่เจอเนทอาจจะอยู่ข้างนอกอาจจะอยู่ตรงลานเนท
ห้องน้ำเนี่ยห้องน้ำเนี่ยบอลมีห้องน้ำมีซอกอยู่
เตรียมตัวเตรียมไปซ้ายไปขวาไปซ้ายไปขวาเตรียม
ไอ้บอลลงดูห้องนี้ห้องนี้จะเป็นห้องน้ำไหมเป็นซอกบอลลงดูห้องนี้จะเป็นห้องน้ำไหมเป็นซอก ไม่มีหรอ
ไอ้บอลมีเสียงคนเดินไอ้บอลมันมีเสียงคนเดิน
เดี๋ยวเบา
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
มีเสียงคนเดินไอ้บอลมันมีเสียงคนเดิน
เบา
ไปไหนหรอวะ ไม่เมื่อกี้มันมีเสียงคนเดินพี่ไม่ได้ยินเหรอ ไม่เมื่อกี้มันมีเสียงคนเดินพี่ไม่ได้ยินเหรอ
เฮ้ย
หรือว่าเนทอยู่ข้างนอกวะ
เฮ้ยตรงไหน
เฮ้ย
เฮ้ยเงียบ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 
เฮ้ยผมได้ยิน
ใช่
ใช่
เจอแล้ว
ได้อยู่นะเวลามันได้
โอ้โหผมได้ยินแบบแวบๆเหมือนแบบเหมือนมีคนเดิน
ใช่
อย่างนี้กูดีผมหลบรอบนึงไปแล้ว
ตกใจเลยว่าหาทั่วบ้านหาไม่เจอ
ยอดเลย
แล้วถ้าเมื่อกี้ไม่ใช่เนทนะผมตกใจจริง
น่าจะวิ่งกันป่าราบเลยหมด
โอเคเรารอดูอีกทีนึงจะใช้นานแค่ไหน
เย้
พร้อมแล้วเริ่ม
ข้างล่างนี้ไม่น่าลงหรอกเดี๋ยวไป ข้างล่าง
ผมจะรู้ในกำแพงจากชั้นสองที่เห็นข้างล่างดู
ไม่จ้าเว้ยตุ๊กแกตัวใหญ่เกิน ตรงนี้โอเคมันเยอะจังวะตุ๊กแกเยอะอยู่ไป นี่ ชั้นสองเดียว กูว่าชั้นสอง แต่พวกนี้ยังไม่ดูนะ
พวกเขายังอยู่ข้างล่าง ยังไม่ได้ขึ้นมาตอนนี้ก็ยังปลอดภัยอยู่รอให้เขาขึ้นมา
ไม่มี นี่แป๊บที่กลัวเลยเขาจะปีนอยู่ข้างบนนั่นแหละ
ใช่
ไปชั้นสองชั้นสอง ไปชั้นสองเลย
ตอนนี้ขณะที่ผมรอเหมือนว่าได้ยินเสียงอะไรเดิน แบบฝั่งขวาทีมนั้นกำลังหาฝั่งซ้ายข้างล่างแต่ฝั่งขวาผมได้ยินเสียง มันน่ากลัวเลย
ไป ชั้นสอง
เขาขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเตรียมตัวเตรียมตัว
ดูนี่ดูนี่ดูนี่นะ ดูได้ไม่ออกหรอกผมเบื่อเขา มันเป็นคาน มันเป็นคานออกไป เชื่อมันเป็นตกกันเราดูแล้ว
อ้าวเป็นตกเป็นคันเป็นตกเป็นคันพวกเขาทะเลาะอะไรก็ไม่รู้
เราดูแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเตรียมตัว
เฮ้ยมีเสียงมีเสียง
เข้ามาแล้ว
เนท นะฮะ เนท อยู่ข้างนอกหรือเปล่าวะ มีห้องมีห้องมีห้อง ตรงนี้มีอะไรนะ มีเสียงกระเบื้องตรงนู้นเสียงกระเบื้องตรงไหนเสียงกระเบื้องตรงไหน เสียงกระเบื้องฝั่งนู้น ใช่เหรอ มีเสียงกระเบื้องตรงนี้ มันมีเสียงกระเบื้องจริงๆนะเว้ย ที่ไหนวะ เราเจอทุกห้องอย่างข้างนอกไหมดูดิ
ผมว่าผมรอด แผนสำเร็จผมเดินอ้อมและเขาไม่รู้
ไอ้ชิบหาย ไหนวะ เวลาเหลือน้อยแล้วเนี่ย
สุดยอดได้ครับพี่ว่าไปเจอ
ทางนี้ดูแล้วมีห้องอื่น
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว
ดูทั่วแล้วอ่ะ เชี่ยหายงั้นข้างล่างอ่ะ ห้องกระจกเรายังไม่ได้เข้า เข้าแล้วเนี่ย ยัง เฮ้ยเฮ้ย มีเสียง เฮ้ยเฮ้ย มีเสียง เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเพียววิ่งดักเพียววิ่งดัก ถึงว่าทำไมไม่เจอสักที
อ้าวผมพลาดเลย
เดินวิ่งไปวิ่งมา
พวกคุณเดินมาผมก็เดินอ้อมเลยแล้วก็เมื่อกี้เท้าไม่โดนอะไรบนพื้นไม่รู้ว้าว สุดยอดเลย
ไม่กลัวอะไรเลยเหรอ
โคตรกลัวป้าออกจากบ้านดีกว่าไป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 เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับซ่อนแอบในบ้านคฤหาสน์ร้างบอกเวลานะครับ สำหรับทีมนายกับเพียวใช้เวลา8นาที41วินาทีนะครับ ส่วนฝั่งชาบอลกับเอ็มใช้เวลา8นาที7วินาที
30
วิพลาดตรงที่ผู้คุณเดินรอบแล้วก็หาไม่เจอแต่ฝั่งนี้ได้ยินเสียงเน็ตเลย
อ๋อเราหยุดฟัง
ดีใจด้วยกับทีมที่ชนะ ถ้าก็ว่าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง My Mate Nate ทุกช่องเลยนะครับเจอกันคลิปใหม่สวัสดีครับ